ค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ พี่น้องจะพามาชมเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเจ้าของบ้านเพิ่นกำลังทำการก่อสร้างอยู่เนาะค่ะเนาะบ้านหลังนี้นะคะ จะมีความกว้างอยู่หกเมตรนะคะด้านกว้าง ส่วนด้านยาวนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะพามาเบิ่งด้านข้างเนาะค่ะเนาะ อ่า ด้านข้างนะคะ พี่น้อง ด้านข้างก็จะมีความยาวอยู่สิบสองเมตรนะคะ เป็นทรงโมเดิร์นนะคะหลังแดงเป็นหลังคาโตบ้านนะคะสองภาคนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะยื่นออกมาเนาะค่ะเนาะ อ่าด้านข้างนะคะ พี่น้องก็จะมีหน้าต่างอยู่อ่าข้างละสามบานนะคะ เสาก็เป็นเสาหน้าหกทั้งหลังเลยนะคะก็ หลังคาก็จะเป็นหลังคาสันไทยนะคะ พี่น้อง เป็นสันไทยเนาะค่ะเนาะโครงสร้างก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะพาไปเบิ่งบริเวณด้านในเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าอ้อยอาจจะบ่ได้เจาะลึกเข้าไปถึงรายละเอียดลึกๆนะคะว่าค่าเสาเท่าใดค่าอิฐเท่าใดหรือว่าค่าสันไทยเท่าใดนะคะ อันนี้ก็จะพามาเบิ่งแบบคร่าวๆเนาะค่ะเนาะ ซึ่งอ่าค่าซึ่งงบประมาณนะคะ ทั้งเบิดนะคะ ที่เพิ่นใส่ไปนะคะบ้านหลังนี้นะคะ ทั้งเบิดณตอนนี้เด้อค่ะ เด้อ ที่เจ้าของบ้านเพิ่นบอกมานะคะกับประมาณสองแสนกว่าบาทนะคะ พี่น้องณตอนนี้ที่เห็นอยู่นะคะบ่ทันได้แล้วทั้งหลังเด้อค่ะ เด้อ นี่เนาะค่ะอ่า นี่ก็เป็นบริเวณด้านในนะคะด้านในบ้านนะคะบ่เพิ่นบ่ทันได้กั้นห้องนอนนะคะ พี่น้อง กับบ่ทันได้แอมอิฐนะคะ บริเวณด้านเพิ่นก็เอาหินดำมาเทก่อนเนาะค่ะอ่าเพิ่นก็น่าจะเตรียมเทพื้นนะคะเอาเอาหินกับทรายมาเทไปก่อนเนาะค่ะเนาะ นะคะนี่คือบริเวณด้านในนะคะหลังคาก็เป็นอ่าสันไทยแบบนี้เลยนะคะ พี่น้อง พี่น้องค่ะ ก็ ในงบประมาณนะตอนนี้นะคะสองแสน สองแสนบาทนะคะ พี่น้องนะตอนนี้เนาะค่ะเนาะ กะบ่ทันได้แล้วทั้งหลังนะคะ โครงสร้างก็เป็นเหล็กกาวาไหนนะคะเดี๋ยวอ้อยจะพาไปเบิ่งบริเวณอีกด้านหนึ่งนะคะ พี่น้อง นี่เนาะค่ะนี่ก็เป็นบริเวณของบ้านนะคะด้านข้างอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ สวยอยู่ค่ะพี่น้อง เสาหน้าหกนะคะ เสาหน้าหกทั้งหลังนะคะ พี่น้องความสูงของเสาด้านหน้านะคะก็สูงประมาณสี่เมตรนะคะเสาด้านหน้าสามเสาเนาะค่ะประมาณสี่เมตรเนาะค่ะเนาะด้านข้างก็จะมีหน้าต่างอยู่สามบานนะคะความกว้างของหน้าต่างก็ประมาณอ่าบานละบานละเมตรเมตรคูณเมตรนะคะพี่น้องประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเสาก็เป็นเสาหน้าหกทั้งหลังเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อยพาไปเบิ่งบริเวณด้านหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนจบคลิปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องนี่ก็บริเวณหน้าบ้านเนาะค่ะพามาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ทรงก็เป็นทรงโมเดิร์น slope ประมาณนี้เลยนะคะที่เห็นในคลิปเนาะค่ะเนาะ ก็ทรงสวยอยู่ค่ะพี่น้อง หลังคาก็มีอยู่สามพักเด้อค่ะเด้อมีตัวบ้านก็มีอยู่สองพักเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีด้านหน้ายื่นออกมานะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบว่า อันเขาเหมือนจะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะฝนกำลังจะตกเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์และก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ